ครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว Toyota นะครับผมตัว Legender นะครับผมแล้วก็เป็นตัว 2.4 4 Drive ขับ 4 เลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวรถปี 2021 นะครับ เลขไมล์ขับใช้งานไปเพียงนะครับ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ส่วนราคานะครับผมเดี๋ยวมดจะบอกในระหว่างคลิปกันเลยนะครับมาพร้อมกันเป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับผมมาเริ่มกันจากด้านไฟหน้ากันก่อนนะครับโคมไฟหน้าเข้ามาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้า double projector มาให้แบบนี้ถึง 2 ดวงเลยนะครับ แล้วก็ตัดไฟ LED Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คาดคิ้วตัวกระจังหน้านะครับผมเป็นตัวสีดำ piano black แบบนี้นะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเขามีมาให้ 2 จุดนะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานเป็นแบบ LED นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวกล้องมอง 360 องศาใต้โลโก้ Toyota ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวดอกยางนะครับแน่นๆ พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวล้อแม็กอลอยนะครับเป็นล้อแม็กอลอยขอบ 20 ออกศูนย์ออกโรงงานลายพิเศษลาย Legender ให้แบบนี้เลย ตัวหลังคานะครับผมเป็นหลังคาสีดำ black top สีดำเงาหล่อๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวกระจกข้างนะครับสีดำเงาเช่นกันนะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวกล้องมอง 360 องศามาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวที่จับประตูมือจับปิดเปิดนะครับเป็นแบบโครเมียมทั้งหมด 4 บานรองรับระบบ smart keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวกันสาดนะครับออกศูนย์ออกโรงงานให้ 4 บานเช่นกันนะฮะเบาะภายในนะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำตัดขีบสลับกับสีแดงหล่อๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเบาะฝั่งคนขับปรับได้ถึง 6 ทิศทาง 6 ระดับแบบนี้ปรับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ตัว
ที่ติดตามฟุตบอล
กระจกนะครับผมเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดถึง 4 บานเลย แล้วก็ปรับ
ที่ด้วยนะคะ
พับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าอัตโนมัติให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับผมด้านล่างนะหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับผมแล้วก็ ตัวด้านบนคาดลายไม้สีดำเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถแบบนี้เลยนะตัว Parking Sensor Mode นะครับแล้วก็ตัว Click Sensor แล้วก็จะเป็นตัวเปิดปิดฝาท้ายนะครับจะเป็นตัวปุ่มภายในห้องโดยสารให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวปุ่ม Engine Start หรือปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับผมตัวระบบ Cruise Control นะครับล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติมีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวระบบ Paddle Shift สับเกียร์เล่นเกียร์เล่น speed ได้เลยนะฮะเลขไมล์คันนี้ครับขับใช้งานไปอยู่ที่ 71,091 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกตัดแสงไฟฟ้านะครับผมออกศูนย์ออกโรงงานนะครับ ด้านล่างระบบจอ touch screen ออกศูนย์ออกโรงงานขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัวระบบแอร์แบบระบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวปุ่มปรับ 4 H2 H4 L4 นะครับผมแล้วก็ตัวช่วยในการลงที่ลาดชัน traction control แล้วก็ด้านล่างลงมานะฮะจะเป็นตัว wireless charger นะครับรองรับการชาร์จไร้สายได้เรียบร้อยแล้วนะฮะจุดวางแก้วน้ำคอนโซลตรงกลางได้ถึง 2 จุดซ้ายขวาผู้โดยสารและคนขับนะครับผมแล้วก็ ตัวคอนโซลตรงกลางคาดลายไม้สีดำนะครับแล้วก็เป็นตัวระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัว Eco Mode และ Power Mode นะครับแล้วก็ตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะครับผมตัวเบรกมือก็หุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับเข้ากันกับตัวรถอย่างลงตัวเลยนะฮะเบาะด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ห้องโดยสารที่ค่อนข้างที่กว้างขวางแล้วก็เป็นตัว PPV นะครับยอดฮิตติดตลาด 7 ที่นั่งรถยนต์ครอบครัวยอดฮิตเลยนะฮะเพดานสีดำนะครับผมแล้วก็ตัวแอร์ราว3ตอนที่ปรับแยกส่วนอิสระสำหรับผู้โดยสารด้านหลังสามารถ control แรงลมแอร์จากด้านหลังได้เลยนะฮะลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นตัว power outlet รูหัว power outlet มีให้ 2 รู 2 หัวหัว USB Type A แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นตัวหัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์นะครับผมมีให้อีก 1 รู 1 หัวนะครับอำนวยความสะดวกให้เลยนะครับตัวดิสเบรก4ล้อนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายนะฮะแบบ Full LED มาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับผมแบบ Sequential ไล่ระดับให้เรียบร้อยสปอยเลอร์ออกศูนย์ออกโรงงานมาพร้อมกับเป็นตัวไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับมีให้เรียบร้อยแล้ว สัญลักษณ์นะฮะ Sigma 4 แบบนี้ขับ 4 นะครับผม 2.4 นะฮะสำหรับคันนี้ฝาท้ายครับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะฮะใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์นะฮะติดอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้นะครับใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตัวหัวน็อตครับไม่เคยมีรอยแกะรอยขันรอยถอดนะครับผมรอยเม็ดอาร์คเรียงสวยๆนะครับผมเดิมๆชัดเจนแบบนี้เลยเบาะแถวที่ 3 ก็สามารถพับขึ้นไปแบบนี้นะเพื่อบรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมได้หรือว่าท่านใดที่ต้องการบรรจุผู้โดยสารได้นะครับผมขนาดไม่เกิน 7 ที่นั่งนั่นเองนะฮะท่านสามารถพับลงมาใช้งานได้เลยนะฮะแล้วก็ตัวถาดรองท้ายนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับออกป้ายแดงเลยนะครับจะประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่นะครับผมเป็นคันนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota New Fortuner Legender นะครับ 2.4 นะครับผม Full Drive ขับ 4 นะครับปี 2021 นะฮะเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียงนะครับ 71,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ส่วนราคาตั้งขายนะครับผมเขาอยู่ที่เป็นแค่ราคา 1,290,000 บาทเท่านั้นนะย้ำว่า 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่รีบนัดวันเข้ามาดูนัดวันเข้ามาชมรถกับ Most Best Car มาโดยตรงกันก่อนกันได้เลยนะครับผมหรือว่าท่านใดที่สนใจซื้อเป็นเงินสดนะครับผมลองมาคุยต่อรองราคาหน้างานเคส by เคสได้เลยหรือท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะครับติดต่อโทรเบอร์มาหากับมดโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์098ครับ490ครับ2739ย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์098ครับ490ครับ2739นะครับผมยังไงนะครับผมมดจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อนะครับลองทักมาปรึกษากับมดกันก่อนกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเอกสารหรือว่าเกี่ยวกับอาชีพของท่านเพิ่มเติมนะครับผมลองโทรเบอร์มาหากับมดโดยตรงกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ